ฮือฮาภาพคุณพ่อยิปซีคีรติยังหนุ่มยังแน่นดูหล่อภูมิฐานสุดๆเข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาว ยิปซีคีรติมหาพฤกษพงศ์และนิโคลัสฮอ งานวิวาห์ในครั้งนี้จัดขึ้นแบบเรียบง่ายมีคนในครอบครัวและเพื่อนสนิท หลังจากจบงานยิปซีได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความสุดประทับใจเผยว่า Wedding Luncheon with my Families วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้จัดงานกันเองภายในครอบครัว ไม่มีพิธีไม่ต้องมีซองไม่ต้องมีของขวัญ แค่ได้มาเจอกันทานข้าวด้วยกันถ่ายรูปเล่นกัน แต่มันเป็นวันที่ดีมากๆๆๆๆและเรามีความสุขมากๆเลย ขอบคุณทุกคนนะ และหนึ่งภาพที่ทำหลายคนฮือฮาคือภาพของยิปซีกับคุณพ่อ บุญยงมหาพฤกษพงศ์ บอกเลยว่าคุณพ่อยังดูหนุ่มและหล่อสุดๆ